สภาพไม้ครับสภาพไม้ ป้อมทางรถไฟมาครับ นี่ครับคนนำทาง มาแล้ว กำลังเข้าหมายครับหาทางลง วังใหญ่เลยเนี่ย ขอนไม้ไม้อยู่หลังเต็มครับ
ไม่กอ ไม่น้ำมันมันหาเลยหรอก อยู่มุมมุมมันก่อไม่หลายเดี๋ยว สิบกว่าก่อเอาก่อใส่ ไปหาไปใส่บ่เขาเอาไปใส่ แล้วเขาได้หาเขาว่า สีเขาไป
เจ้
กับเกี่ยวกับเขาไป ก็อยู่นี่แหละเกินนั่นล่ะอยู่ใต้ผู้นั่นล่ะ
โอ้ติดเอาใกล้ๆครับ มาแล้วไอ้ตัวแรกครับตัวแรก ตกใจมากครับผมโอ้ ตามมากัดเอาใกล้ๆนะครับ
ต้องขี้คร้านด้วย ถุงมันมาบ่ล่ะ
เอามาในกระเป๋า
ไอ้มันบ่มา กินไม่กินไก่ในคนอื่นหมดเลย
โอ้ ตกใจหมดครับผม โอ้ตกใจหมดตกใจหมด
ติดต้องขี้คร้านโพด
ไม่ได้ตั้งใจเลยครับเนี่ย <laughs> ว่าจะเอาเบ็ดขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวไปทั้งอื่นหมดดิ
โอ้พี่น้องครับ <laughs> มันคุยเพลินครับคุยเพลิน
คุยกับเพื่อนเพื่อน
กระดีไก่ชนครับผมกับกระดีไก่ชน นี่เห็นบ่ พอดีไก่ชนครับ
โอ้โหเนี่ยจิ้มออกมา
เดี๋ยวก่อน กินอยู่ใส่วะมานี่
เอาว่ามัน
เอามา
เอา ก็ว่ายังได้ยัดไว้อย่างดีนะ
เฮ้
ก็ว่าให้รุด ชั่วโมงนี้ ไม่ง่ายบอกเออเรียนแต่ว่า
ครับพี่น้อง กับกระดี
แต้มแรกให้มัน
กับกระดีไข่ชนครับผมแต้มแรกครับผม กัดที่เผลอครับผม
เอาเลยไหมว่าใส่ว่าอะไรจังไหนเนาะ เนี่ยเสียบอยู่นุ่งเขาเนาะว่าจังซี่โอ้ใส่ก็ใส่โพดเดี๋ยวกินมันหุงเขา หุงเขาบ่พอปานอยู่เฮาเขาหมอหุงเขาอยู่ กินก็นอนเฝ้าอยู่หยังหิวเขาจังได๋โซ่กันหิววันธรรมดามันใส่วะ เอาวันธรรมดามันก็กินกับเขาเขาเฮ็ดขายไปแล้วก็ซื้อข้าวผัดข้าวหมูยอมาให้เขา โอ้มันเฮ็ดไผว่ามันเฮ็ดมัน มันอยู่นั่นอยู่นำนาตั้งว่า2 ปีเขามันโรงงานมันยังกินอยู่ ตำบักหุ่งให้เขากินเทื่อเดียว
เจ๊ใช่ป่ะ
บักนามันว่าเนี่ยโอ้ย ไม่ต้องไปตำเด้อเพราะอย่าล้อมกินนำบ่ได้เด้อเด้อ
<laughs>
บักน้ำเต่าอย่างนี้มันจมแล้วมันเลยบ่ได้เฮ็ดนะเรื่อง อร่อยไหมพี่ล้อมโอ้ยอร่อยอยู่ว่างั้น
โอ้ โดนครับโดน อู้
ก็
รุดจ่อยมาเลย
มันอยู่ที่อ้วนแต่พอบ่
<laughs> รุดจ่อย
ต้องสิเห็นตัวส่ำกันนี่ล่ะต้องสิว่าจังได๋จังมันไหว
ดึงแหงเลยล่ะไม่
โอ้ยตัวส่ำกันนี่ล่ะต้องสิว่าจังได๋จังลอยอยู่
เออ
มันนำมาแต่พูน มันนำมาแล้วแต่ว่ามันมาหมั่งอยู่นี่
เวทดึกแหม เริ่มสายมาเริ่มกัดมาเลยนี่
มันเดือดแล้วเด้อเริ่มเดือดแล้ว ว่าหันมันยังหนาวมันยัง
ใหญ่อยู่ด้วยนี่
วันนี้ดังไฟแต่ว่า เรื่องดังแห้งกัน
ฮะ
คันนี้วิ่งกว่า
มันวิ่งซ่า สลอแล้วมันสลอกัน
ก็รออยู่
สลอเวลามัน
เดือนนั้นตัด ต้นมึงหนาป่าเขาต้องสีย่างไปเอาหัวเขา มันเสียวขึ้น มันขาบมันบ่นั่นมันเงียงมันบ่นั่น ขอมันบ่ทะลุ เสียขาบมันซื่อๆขาบบ่เทื่อถือเก็บจ่อย มันขาบถือกระดี เลยว่า ต้นหานี่อยู่บ้านได้ก็หกเลยเนาะอยู่บ้านเฮาก็หกเลยกลุ่มหา
โอ้
ต้นมันตายมันเฮ็ดมันบ่แม่นหน่อยเนาะแต่ละ
นี่โดนแล้วครับ โดนโดนครับ พี่น้องครับโดนแล้วครับ โอ้ ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนใหญ่ครับปลาช่อนใหญ่ ปากปากกู้จะลุดไอ้จะลุด อ้าว ตัวตะกี้เลย
ที่มีตัวนี้นะมันทะลุอยู่
เจอกับดีเข้าไปฮะ
โอ้ยมันก็ดีเนาะเรื่องข้าวเนาะข้าวแนนนอน <laughs> นอนนี่มึง อันนี้ก็ดีนะเรื่องข้าวไหม เอ้ย
ครับพี่น้องพี่น้องครับนานะครับผม โอ้กว่าจะได้ครับ กัดเป็นหลายรอบเหมือนกันครับกัดเป็นหลายทีตัวนี้ครับผม ตัวที่สองครับผม ได้มีไซส์อยู่ครับมีไซส์ครับประมาณโลกว่าครับตัวนี้ ประมาณ กิโลกว่า กิโล 3-4 ขีดน่าจะได้อยู่ นี่ครับผม กระดีไก่ซนครับกระดีไก่ซน เดี๋ยวปลาขอเอาปลาออกก่อนครับผม
ถ้ามันเจอนอนนี่มึงตาย ไปแล้วเจอนอน
ดีนะเปลี่ยนคอใส่ <laughs> คอตัวนี้อยู่ตึ๊บเลย ไป โซโซโซกันถือโซโซโซ ครับผม เห็นไหมครับ <laughs> ทีมงานครับผมทีมงานนาล้อม โอเคอยู่ครับผม2ตัวครับ2แต้มแล้ว หมายไต้หวันครับกับหมายไต้หวัน
กำลังง่วงดิกำลังง่วงดิ
กับกระดีไก่ชนครับ ครับผม
เออไป ไป
วิวสวยครับข้างทางรถไฟครับผมเห็นไหม
สวย ไป
รถไฟกำลังเดินผ่านกับกระดีไก่ชนครับ
โอ้ยกินปลาแล้วเหรอวะ
นะครับ เอาไหมครับผมแต้มต่อไปครับผม มาติดนี่
มันจบวะ
ฮะ
จมอยู่วะ
จม
จมใต้น้ำ ลากมาเลยนี่ตัวนี้ จากการศึกษามาเลยเอาให้ตรงนี้ ลาก ติดสาย เจ๊กมา เออส่งปากยัง ใช่ไหม กินอยู่ดิแต่มันใจเย็นหน่อย น่าจะลงน้ำแห้งแล้วคุณ
เพราะว่าวันเสาร์นอน เออนอนได้
คือมาชนกัน
ได้โอ้คนหลายครับ
ฮะ
ไป
โอ้ หลุดเลย <laughs> หลุดไปเห็นหัวเราเพียง โอ้ตัวบักใหญ่ กินนอนยั้งเลยวะ โอ้ลืม เฮ้ย ลืมปล่อยสาย ลืมปล่อยสาย ลืมไป ไม่ได้ปล่อยสายมันวิ่ง ตัวมันไงไงทำตัวตะกี้เนี่ย โอ้ยเย่เย่เย่เสียดายเสียดาย ลืมฟิว เที่ยวตลอดเนาะ
ก็ต้องไปไต้ว่าขี่รถไฟไต้หวันก็จะรอดนี่ เดี๋ยวก็จะกินละ
โอ้โห ตึบหนึ่ง <laughs> ใช่วะ ตัวใหญ่เหมือนกันด้วยเนาะ
มันเงียงเดียวมันเลย
ไม่เป็นอย่างวะ
มันเงียงเดียว
มันกัดตึบเดียวแน่ๆเลยไหม
มันกัดอยู่มันเนาะกัดอยู่ในฝ่าย
กัดตะกั่วไปบ่
เพราะมันอยู่กัดอยู่สนมันดีนะ เห็นไหม อยู่สนนี่ย่อย
ง่ายๆนี่โอ้ยขาดแท้วะโอ้ขาดแท้วะ
กัดดีเนาะมันได้กัดอยู่เนาะ
หลายอย่างอยู่
อารมณ์แต่ละอย่างแต่ละอย่างอย่างไหน น่าเขาส่งไปเงียงเดียวนี่เนาะ
สอง
สองเงียง
เออ
เออ